สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมีดพับอ่างานสำเนาจีนอีกแล้วนะครับ เป็น Kershaw สามแปดศูนย์ศูนย์นะครับ มีดพับขนาดเล็กนะฮะ อ่าที่แบบใบพอใช้งานได้นะฮะ ใบกว้างนะครับ เปิดปิดใบด้วยมือข้างเดียวได้นะฮะ มีคลิปเหน็บนะฮะ ที่เปิดขวดที่เปิดขวดนี่แบบใช้งานจริงจังได้เลยนะครับ ผมก็พกอันเนี้ยไปใช้ตลอดนะฮะ อ่าตัวแบบ body ของมันก็แบนนะฮะ พกง่ายนะครับ ใส่กระเป๋าอะไรแบบง่ายมากนะฮะ อันมันก็เล็กนะฮะ แต่คือแบบจะพูดกันตามตรงมันก็ไม่ได้แบบย่อส่วนจากมีดแบบเล่มอื่นเท่าไหร่นะฮะ แต่มันพกง่ายกว่านะครับ ขนาดมันจะพอๆกับอ่ามีดสำเนาอะไรนะ Buck เอ็กซ์ ซี ซี เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ พอๆกันนะครับ แต่ Buck เนี่ยมันจะเป็น lock back นะฮะ รุ่นเนี้ยที่ผมซื้อมา แต่บางคนเขามีแบบ liner lock อะไรพวกนี้มันเปิดแบบง่ายๆนะครับ พอๆกันนะฮะ แต่คือ Kershaw มันจะบางกว่านะฮะ บางกว่าแล้วมีคลิปเหน็บนะครับ ส่วน Buck มันไม่มีแถมมาให้นะฮะ Buck ก็งานสำเนานะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวอื่นนะฮะ มีดพับที่มันเป็นแบบขนาดปกตินะฮะ ก็จะประมาณเนี้ยนะฮะ อันนี้คือใบเปิดอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดใบนี้ก่อนอืมนะฮะ มันก็จะ มันก็จะเล็กกว่าเขานะครับ แต่มันก็ถือว่าใช้งานได้นะฮะ ใบใช้แบบเหลาใช้เฉือนใช้อะไรได้ เปิดซองขนมอะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันสะดวกกว่านะครับ พกติดตัวแบบ พกติดตัวแบบสบายๆนะฮะ ไม่ต้องรู้สึกว่ามีอะไรมาเกะกะกระเป๋านะครับ ก็ลองไปหากันดูครับ ใน Lazada Shopee นะฮะ ราคาน่าจะร้อยแบบร้อยกลางๆอ่ะ อ่า แต่ถ้ามีโค้ดส่วนลดเยอะๆอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ก็แล้วแต่ท่านๆเลยนะครับ ก็ลองไปดูครับผม Kershaw สามแปดศูนย์ศูนย์ฮะ